ภูมิใจเสนอช่อง HPMAN
ครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม GTA San อีกแล้วนะครับ อยู่กับมอด Iron Man นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นมอด Iron Man นะครับ ก็เสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คนสอนไว้ให้ข้างล่างนะครับ โอเค มาเราก็จะมาเรียกชุด Iron Man กันเลยนะครับ แค่เลื่อนหน้าจอลงนะครับ แล้วมันก็จะมีสูตรนะครับ แล้วกดไปที่อันที่ 6 นะครับ แล้วก็กดหน้าจอไปนะครับ มันก็จะมีปุ่มแดงๆตรงข้างล่างนะครับ โอเค เราก็กดไปอีก 1 ครั้งนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ มันก็จะมีชุดไอรอนแมนนะครับ โอ้โห ที่แรกผมอัดมาประมาณ 3-4 คลิปแล้วนะครับ แต่มันหลุดนะครับโอ้ มาเราก็สวมใส่กันเลย กดไปที่ข้างๆรูปแผนที่นะครับ โอเค มันก็จะสวมชุดให้เรานะครับ โอ้มันก็สามารถบินได้นะครับ ผมไปดูเขามานะครับ <laughs> มันก็บินได้นะครับ นี่ครับ โอ้โห บินได้โคตรโหดเลยนะครับ เสียอย่างหนึ่งมันหลุดนะครับ มันกระตุกแล้วมันก็หลุด โอเค ลงจอด เฮ้ย เกือบตาย ตายแล้ว <laughs> ผมลงจอดไม่เป็นครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมลงจอดไม่เป็น อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย โอเค ก็มาแล้ว มาเราก็จะเป็นคนดีครับ เปิดโหมดยิง ยิงมัน ตูม นี่ครับ มันก็จะมีอาวุธนี้มานะครับ
Check.
โอ้โหกระตุกกระตุกกระตุกเฮีย ลงก่อนลงก่อนลงก่อน เอื้อ <laughs> ไอรอนแมนบินแบบโง่ๆมาไปอีกรอบ ดูครับ อันนี้ ยิง นี่โคตรเท่นี่ นี่ทำลายล้างครับ โอ้โหโคตรโหดอะ เสียงโคตรดังเลยนะครับ แต่ทุกคนอาจจะไม่ยินเสียงนะครับ เพราะผมใส่หูฟังอยู่นะครับ นี่ ท่านี้คือท่าระเบิดพีชีพ โอ้โหโคตรอลังการ โอ้ยเอ้ยเกือบตาย อู้หลุดแล้ว โอเคครับ เราก็เข้ามาใหม่แล้ว เมื่อกี้มันหลุดนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เมื่อกี้มันหลุดนะครับ <laughs> อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามให้ช่อง HPMAN ด้วยนะครับ คลิปคนสอนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ไปละ